นะครับ เราจะมาเริ่มทดสอบ ทดสอบฮะทดสอบ ทดสอบ ว้า นายโอมิสเปซ ออกมาแล้วเลยครับ เครื่องยนต์พร้อม เครื่องยนต์พร้อม เตรียมตัว ระวัง ไป เร่งเครื่อง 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 เครื่องยังไม่ขึ้นนะ พอดีเครื่องหนัก เร่งเครื่องไป โอเค ตอนนี้ขยับแล้ว เราจะต้องออกจากตรงนี้ นี่ อย่างเท่
ไปไปละ
ไป นิ้งอยู่ไหนอะ
ไงอันนี้มีห้าดาวนะห้าดาวเป๊ะๆเลยอ่ะ
คน
คุ้มกันอีกด้วย
มายังทุกคนมายัง
ไปขึ้นมามาแล้ว
มันก็ได้
ไป ตะวันไปก่อนแล้วน่ะ เอาอาหารไปให้หมดเลย เดี๋ยวเขาเอาไปเองก็ได้
เก้า แปดเจ็ด HORAS นะทุกคน HORAS
HORAS คืออันที่ล่างสุด
เฮ้ยตะวันไปแล้วขอขอไปก่อน
ตะวันไปแล้วโอเค
สถานที่ใช่ไหม
อ่า เลือกสถานที่ HORAS
ส่งใช่ไหม
อ่า หุย
อุ้ยดาวแล้วสูงแล้วอ่ะ
เฮ้ย ทุกคน ทุกคนไปหมดแล้ว
ตอนเป็นไงบ้างตอนนั้น
ระหว่างรอนั่งกิน ไปแล้วครับ ตะวันไปไปก่อนแล้วครับ
ดีแล้วสู่
เลือกสถานที่ HORAS
อุ้ยมีตัวอะไรใหม่ๆด้วยอ่ะ
ไปแล้วครับ นับถอยหลังแล้ว
ตะวันเข้าไปแล้วตัว
จริงเหรอ
เอออุ้ยมนุษย์ต่างดาวเยอะแยะเลยอ่ะ
มันต่างดาวด้วยเหรอ จับได้ไหม
ไม่รู้ดิน่าจะกิน
<laughs> มาแล้ว ผมมาแล้ว เอ้ย ในนั้นมันที่ออกซิเจนปะ มนุษย์ต่างดาวเต็มเลย
จับปีดาวเขาไม่เหลือแล้วอ่ะ
เรือ save ตัวเองเลย จับไม่ได้ จะใช้อะไรจับอะดิ
พลังรถอ่ะอยู่ใน
ใช่เหรอ
ผมจะบอกว่า เออเรามาที่นี่กันทำไม
ทำไมอ่ะ
ศิลา
นี่ไงตะวันข้างล่างมันมีอะไรก็ไม่รู้น่ะ เราเอากลับบ้านได้ไหมอ่ะ
อ้าวทิปทุบแตกหรือว่ามันไปอยู่ที่ของกับใครอ่ะ
ที่พี่ไม่มีอ่ะอืม
อ้าวข้างล่างมีข้างล่างมีสวย
ข้างล่างมีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ป่ะ
คริสตัลสีเขียว
ป่ะ ไปเลย ไปเลย มีอะไรอีกไหม
ภาพวาดสว่างทอนแดงใครก็ได้
เฮ้ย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 ทำไมไอ้นั่นเราลดอ่ะเลือดกับพลังเราลดอ่ะอยู่ในนี้เหมือนลดอ่ะไอ้ตรงพลังเราเห็นปะ
ขึ้น อืมอ้าว
เราไม่ได้ทำไอ้นั่นอ่ะมันต้องมีไหมอ่ะที่อะไรวะ
เฮ้ยเมื่อกี้ที่ผมตีแตกไปอ่ะมีใครได้เก็บไปหรือเปล่า
นอกอากาศ
พี่ไม่ได้เก็บอ่ะ
นิ้งนี่เก็บไปหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ามันเข้าหรือเปล่าเฮ้ย
นิ้งนิ้งเช็คแค่ไหน
มันคืออะไรอ่ะอ๋ออ๋ออยู่กับนิ้งอยู่กับนิ้ง
ตะวันขอตะวันขอ
เฮ้ยอ่ะตะวันอยู่ไหนอ่ะ
โคตรโหดพี่น้องครับไอตัวเอเลี่ยนโคตรโหดครับ
ตัวข้างบนข้างบนเขาอยากได้หน้า
ไหน
ไม่มีไอ้นี่อ่ะ
เอาอะไรมันต้องใช้ไอ้นี่สว่านถึงจะเอาเข้าได้ต้องใช้สว่าน
ไม่ไม่ใช่ไม่ถึงคนนะเขาไม่มีดินมา
อ๋อโอเค
มีดินไหม
เนี่ย
เอาหน้าให้หน่อย
ผลออกซิเจนทุกคนตามหาผลออกซิเจนก่อน
โอเคพี่ขอเก็บหน้านี้ให้นิ้งโอ้โหเฉาะไปดินานอะไม่เห็นได้อะไรเลยตัว
อ้าวแล้วไอ้หน้าตัวนั้นไม่ได้เหรอ
มันต้องใช้ไอ้นี่ไงต้องใช้พวกต้องใช้วัสดุที่มันบอกอ่ะมันถึงจะได้สิ่งของนั้น
อ้าว
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวผมมานะ
ครับเอาไปเนี่ยเห็นเห็นเห็นขนมปังยังขนมปังได้เยอะจะไปล่าสัตว์ละ
ไปด้วย
เฮ้ย
นี่มันไก่
มันหายไปแล้ว
มันก็ตกมาอุ้ยทำไมอุ้ย
<laughs> ไม่เห็นได้อะไรเลยไอ้พวกเนี้ยแต่ไอ้ไก่เนี่ยมันน่าจะจับได้ปะอ้าวบินไปละเดี๋ยวฟาร์มฟาร์มฟาร์มแร่ฟาร์มแร่เราเรามาฟาร์มแร่อย่าลืม
เขาจะเอาดาวเพิ่มไง
อ๋อเอาเลยตีเลย
น้อยเขาตายเขาไม่นี่
อืมจะได้เกิดได้ใช่ไหม
ขึ้นเร็ว
อุ้ยโอ้โหเฮ้ยไอไอไอตัวไอตัวสีขาวระวังนะอย่าไปตีนะมันมันเป็นระเบิดมันระเบิดใส่เราได้มันปาระเบิดใส่เราอืมไอตัวสีดำไอตัวสีขาวอ่ะ
ทำไมดาวเขาไม่ขึ้นเลยอ่ะ
เฮ้ยเจอเจอ item แล้วที่ตะวันบอกเอาผลึกน้ำแข็งไม่ใช่ฮะ
เออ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 เฮ้ยข้างบนเป็นอะไรอะไรอ่ะเฮ้ยตัวมีขนด้วย
จริงเหรอ
เราเก็บได้ไหม
โอเคเฮ้ยระเบิดระเบิดตัวระเบิดใช่ป่าวะไม่ใช่
ตัวเก็บ
ได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้ ถึง
อ๋อได้ได้มาแล้ว อยู่นี่นี่
ไม่ถึง
เนี่ยได้มาแล้ว มันเป็นผลไม้ผลไม้ออกซิเจนนี่ไงผลออกซิเจน
เออ
มันปลูกที่นั่นได้ปะวะ
ต้นตัดต้นไม้ด้วย
ตัดต้นไม้อะก็ต้องใช้ขวานดิ
มีไหมไม่มีเหรอ
เขาเตรียมขวานไทเทมา
ตัวไม่มีอะไร วิ่งวิ่งตามตัว
เออระวังระวัง
เหมือนวัวขวิดอ่ะ
ใช่ใช่ โอ้เยอะตัวตัวระวังตัวดาวขึ้นบ้างยัง
อุ้ย ยังเลยอ่ะ
ถอยถอยถอยเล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 ย
เขาจะไปเอาไอ้ตัว
มันต่อตัวเอ้ยมัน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 แปลงร่างได้รีบฆ่ามันเลย มันแปลงร่างได้
ตกไปตรง
คือถ้ามันต่อตัวสองขั้นอ่ะมันจะมันจะโยนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ย
ตัวถอยก่อนถอยก่อนไม่ไหวแล้วมั้ง ระวังนะอย่าให้มันประกอบร่างกันนะ วุ่นวายเดี๋ยวประกอบร่างทีอ่ะ อุ้ยเกือบโดนระเบิด เฮ้ยเขาจะตายแล้วอ่ะ
ตัวจะตายได้ไง
โดนระเบิดไปดอกนึง โหดอยู่นะ
โหดดิ
ของตัวยังดีมีบัฟป้องกันอ่ะ
ใช่เขาตายแล้ว
อืม อุ้ยเกือบ
ตัวตรงนี้ขยะนะเยอะ
โอเคโอเค อ๋อ
มันต้องใช้นี่หมดเลยอ่ะ
ตัวจัดการไปก่อนนะเดี๋ยวคุ้มกันให้ เพราะถ้าขุดแร่มันก็ได้เวลเหมือนกันนี่ได้ได้ดาวอ่ะ
ดาว
อ่า
ไม่ต้องขุดไอ้นี่เพิ่มเยอะ
โอเคโอเค
ถ้าเจอสามอันก็ได้ดาวเพิ่มแล้ว
โอเค
เพิ่ม
อย่าให้มันประกอบร่างกันได้เชียวละ ไอตัวนี้ระวังนะไอตัวนี้โหด ไปไหนแล้ววะ
เขาตีม ไอหินก้อนดำคืออะไร
หินก้อนดำเหรอ
เราเรียม
อ๋อ อีกแล้วบล็อกปิโตรเลียม เรามีแล้วนี่ เฮ้ย อะไรอะ
ใช่แต่เราเจอแต่ทะเล
ที่พื้นอะไรอะ
โอ้เก่ง
รูนปะ เพชรเหรอ
เพชรใช่
เฮ้ย ดีดีดี
เดิน
แต่แถวนี้ไม่มีอะไรอีกเลยเนาะ เขาก็นึกว่าจะมีอะไรอยู่ข้างล่างอีก แต่พวกนี้มันไม่ทำร้ายเราก่อนก็ดี เจอแร่คายานะอีกแล้วตัวทางนี้ ไปไหนอะ เขาไปเอาผลปีศาจก่อน
มีเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ผลปีศาจผลไม้เนี่ย ผลอะไรวะ ผลที่มันผลออกซิเจน
ดีนะตะวันให้นี่เขา
ไม่งั้นนี่ เออ ว่าแต่ลิงเขาอยู่ไหนวะ
ตาย ตัวอยู่ไหน
ดูในหน้าเดแมปดิ
เราจะขุดก็ได้นะได้ดาว
เขามีดาวเยอะอยู่แล้ว
นี่ตัวนี่โกย
เฮ้ย ตัวไอ้นี่ นี่ไง แร่สีเขียว คริสตัลเขียว ทุกที่ที่ตรงไหนก็ตามที่มันมีไอ้วิหารอ่ะ มันจะมีช่องอยู่ข้างล่าง
ตัวเจอตัวขุดเลยก็ได้นะ
โอเค
จะได้เยอะมาก